อ่ะก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งกันอีกเหมือนเคยนะครับกับสวัสดีบอลวันนี้บอลเต็งวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังทัศนะของลุงนะครับเหมือนเดิมเลยฝากแล้วกดแชร์กด subscribe ให้ช่องลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนๆของลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งกันนะครับผมเอาเมื่อวานนี้นะครับก็ให้ไปบวกกันอีกแล้วนะครับห้าวันติดต่อแล้วสำหรับหน้าใน YouTube นะครับก็บวกกันติดต่อไปแต่เมื่อวานนี้นะครับโดนลบคลิปไปชั่วขณะชั่วคราวนะได้กลับมาตอนไหนกี่โมงก็ไม่รู้นะครับลุงยื่นอุทธรณ์ไปนะก็ผ่านนะครับกลับมาลงช่องนี้ได้อีกครั้งหนึ่งแต่ลุงก็จะเดี๋ยวไปลงช่องนี้ด้วยช่องหลักแล้วก็ช่องสำรองไว้ด้วยทั้งสองช่องเลยนะครับเผื่อวันไหนเนี่ยนะครับอ่า ช่องมันเกิดอุบัติเหตุหายไปอีกนะครับก็จะลงไว้ในช่องนี้ด้วยนะครับช่องลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งสำรองนะครับก็จะลงไว้ทั้งสองช่องเลยนะครับทั้งช่องหลักแล้วก็ช่องนี้ละกันนะครับผมเอาเมื่อวานนี้นะครับก็ให้รองนะครับทางด้านวูฟแฮมตันไปก็จบไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก็กินไปครึ่งหนึ่งนะนำก่อน หนึ่งศูนย์ แล้วนะครับอย่างสวยงามเลยแต่ก็โดนตีเสมอได้นะครับแต่ก็ บวกกันอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับด้านใน YouTube มาห้าวันติดต่อกันแล้วนะครับบวกไปนะถือว่าบวกกันแบบจุกจุกจุกใจกันเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนนี้ก็เกือบจะแตกทั้งหมดเลยนะครับผม อ่าส่วนให้เพิ่มเติมไปในกลุ่มนะครับสามตัวนะครับชัวร์จริงอีกแล้วนะครับเกือบจะแตกหมดบอกเลยว่าเมื่อคืนถ้าไม่โดนบอลบ้าบอคอแตกนะครับน่าจะแตกหมดทุกตัวซะเหลือเกินนะครับ ให้ไปทั้งหมดสามตัวนะครับคู่แรกเนี่ยน่าเสียดายสุดๆนะแบบว่า มันโกงหรือเปล่านะ <laughs> มันน่าโกงแหละนะครับเพราะว่าเปิดมานะครับอ่าลุงให้รองนั่นเอเช่นะครับอันดับที่ยี่สิบนะครับเจอนั่นเรเบติสอันดับที่ห้านะถือว่าราคาต่อรองเนี่ยแค่ครึ่งลูกน้ำล้นๆเนี่ยบอกเลยว่า ยากที่จะชนะนะครับและเมื่อคืนนี้นะครับเอลเช่นะครับครึ่งแรกนำก่อนสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วมาโดนใบแดงสามใบอ่ะคิดดูดิใบแดงสามใบไม่พอโดนจุดโทษสามจุดโทษ จะให้คิดยังไงอีกนะครับแล้วมาโดนนาทีแบบนาทีบาปอีกจุดโทษจุดโทษสามครั้งนี่หาได้ยากนะครับ นะจุดโทษมาลูกนึงนะครับแล้วก็จุดโทษอีกลูกนึงยิงไม่เข้า นะแล้วก็ไปยิงอ่าจุดโทษนาทีบาปอีกอ่ะ คือมันได้สามจุดโทษมันเกินไปแล้วทางด้านเอเช่เนี่ยนะครับโดนถึงสามใบแดงเลยนะครับก็เรียบร้อยไปนะครับคู่แรกนะลุงให้รองนั่นเอเช่ไปนะครับจบไปสามประตูต่อสองนะครับมาโดนบาปโดนสามจุดโทษโดนสามใบแดงไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับเนาะคู่แรกไม่ผ่านส่วนคู่ที่สองลุงให้รองวูฟตันวันเดอร์เรอร์นี่แหละนะครับหนึ่งหนึ่งนะจบไปก็กินไปอีกครึ่งหนึ่ง ส่วนไฮไลท์ของเรานะครับตัวโคตร วี พี หกวันติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับอ่าเอาลุงนับเฉพาะวันที่ติดต่อกันนะครับตอนเนี้ยนะครับหกวันติดต่อกันแล้วสำหรับทางด้านตัวโคตร วี พี นะบวกทั้งหมดเนี่ยนะครับเฉพาะนับเฉพาะเดือนนี้นะครับยี่สิบสี่วันเนี่ยบวกไปสิบเก้าวันนะครับกินเต็มๆทุกวันอะนะครับสิบเก้าวันแล้วก็ อ่าเสียไปแค่ห้าวันเท่านั้นกำไรแบบจุกๆแน่นอนอยู่ในกลุ่ม วี พี นะครับวันนี้ให้ตอนด้านไมล์ศูนย์ห้าไปนะครับจบไปที่สี่ประตูต่อศูนย์นะครับก็กินกันเต็มอีกสำหรับทางด้านตัวโคตร วี พี นะครับบวกไม่รู้จะบวกยังไงนะครับอยู่ในกลุ่มเมื่อเช้าให้บอลเช้าไปอีกตัวเน้นก็เข้าอีกนะครับบอลเช้าเที่ยงบ่ายเย็นนะครับมีหมด <coughs> บวกกันอย่างจุกๆกันไปแล้วกัน ใครอยากเข้ากลุ่มนะครับอยากจะมารับตัวโค้ด วี พี แบบนี้นะครับ แอดไลน์มาเลยนะ แอด วาย เอ็ม หกแปด ที่ขึ้นบนหน้าจอตรงนี้นะครับอยากจะมานับบวกเจ็ดวันติดต่อกันกับตัวโค้ด วี พี นะครับหน้า YouTube เนี่ยบวกห้าวันและนับบวกหกรอกันได้เลยสำหรับหน้าหน้า YouTube นะครับทั้งหน้า YouTube ทั้งโค้ด วี พี บวกกันแบบกระจุกกระจุยกระจายเหลือเกินนะครับชั่วโมงนี้นะเดือนกุมภาพันธ์ทั้งเดือนเนี่ยเป็นเดือนแห่งกอบโกยจริงๆนะครับใครเข้ามาในกลุ่มเนี่ย happy กันหมดนะครับบอกเลยว่า สุดนะครับและเมื่อคืนสี่เซียนนะให้เต็บให้เข้าแตกกันทุกคนเลยดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเฮียเจียงนะครับนัทเต่าป๋าโจนะครับ โดยลุงยิ้มเองก็ตามนะครับ คือเมื่อคืนเนี่ยแตกกันหมดเลยสเต็ปเก้ายังแตกสเต็ปเจ็ดยังแตกสุดยอดจริงๆนะครับในกลุ่มนะบวกกันแบบจุกๆแบบนี้นะครับใครอยากจะบวกแบบนี้ก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ แอด วาย เอ็ม หกแปดแปด ที่ขึ้นบนหน้าจอตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเจอในกลุ่ม วี พี แน่นอนนะ อ่ะนะครับวันนี้ก็มาต่อนะครับมีมาฝากกันอีกหนึ่งคู่เป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนเดิมนะครับเป็นคู่ระหว่างนะครับเลสเตอร์ซิตี้พบกับทางด้าน อาอาร์เซนอลนะครับเรื่องราคาเนี่ยเปิดมาเนี่ยคือ จากเปิดมาจริงๆคือเปิดมาหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ไหลไปเหลือราคาครึ่งควบลูกนะครับณปัจจุบันตอนนี้นะก็ถือว่าราคาเนี่ย แหม่งๆนิดนึงนะครับลุงก็มองว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นผ้าป่าได้วันนี้นะครับเพราะว่าอาจจะเลือกลงทุนกันไปที่ทางด้าน อาร์เซนอลกันมากนะครับด้วยฟอร์มการเล่นแล้วก็ สถิติที่เจอกันก็เป็นอาร์เซนอลที่ดูดีกว่าทั้งหมดนะครับแต่วันนี้อย่างที่ดูกันดีนะครับอาร์เซนอลอยู่อันดับที่หนึ่งนะแต่ว่าเปิดมาราคาค่อนข้างที่จะน้อยเหลือเกินวันนี้น่าจะ มีสิทธิ์ที่เป็นผ้าป่าได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูราคาก่อนนะครับราคาที่เปิดมาจริงๆคือราคาหนึ่งลูกตรงนี้นะครับหนึ่งลูกแต่ณตอนนี้นะครับ เหลือครึ่งครบลูกแต่ว่าคะแนนก็สวยอยู่ลุงมองว่าวันนี้ ถ้าชนะเต็มที่คือชนะแค่เม็ดเดียวไม่น่ายิงขาดนะครับไม่น่ายิงขาดลุงจะให้รองที่ราคาหนึ่งลูกเลยนะครับรองราคาหนึ่งลูกถ้ามันโดนเม็ดหนึ่งก็ยกกันไปนะครับถ้าโดนเม็ดสองก็ต้องต้องยอมรับแหละนะครับแต่ลุงมองว่าวันนี้ อาร์เซนอลไม่น่าผ่านนะครับเตะเวลาสี่ทุ่มวันนี้เจอกันแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับราคาแล้วก็สถิติของทั้งคู่ดีกว่านะครับราคาที่เปิดมานะครับอย่างที่บอกไปคือราคาครึ่งควบลูกตรงนี้นะแต่ตรงนี้เป็นราคาครึ่งลูกอยู่เนาะ จ่ายค่าน้ำตัวนี้ก็คือขยับขึ้นทั้งสองฝั่งอ่ะนะหนึ่งบาทห้าสิบตังค์นะครับเรทที่สองตรงนี้ก็เป็นแปดสิบแปดตังค์ขึ้นมาหนึ่งตังค์ขึ้นมาสองตังค์นะครับแต่ยังเรทราคาเดิมอยู่ที่ครึ่งควบลูกเนาะส่วนราคาหนึ่งคูณสองเนี่ยนะครับคือเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับแต่ว่าสกอร์สูงเนี่ย ไอ้เข้าไปราคา X เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นไปตามไปด้วยลุงมองว่าวันนี้สกอร์สูงน่าสนใจสุดๆนะครับวันนี้จิ้มสกอร์สูงติดไปด้วยแล้วกันสำหรับหน้าหน้า YouTube วันนี้นะสกอร์สูงน่าจะ ทำได้ดีแน่นอนเนาะส่วนราคาหนึ่งคูณสองหรือว่าราคา X ราคาอะไรก็ตามแต่นะครับแล้วแต่เรียกสะดวกจะเรียกเลยนะครับเรทแรกนะครับเปิดมาให้เลสเตอร์จ่ายห้าบาททั่วๆเลยเรทที่สองลดลงมายี่สิบห้าตังค์เป็นเหลือแค่สี่บาทเจ็ดสิบห้าตังค์เท่านั้นนะครับส่วนราคา X หรือว่าราคาเสมอเนี่ยนะครับเรทแรกสามบาทแปดสิบตังค์นะครับถือว่า เยอะแล้วนะครับเยอะเลยสูงเลยราคา X ที่จะเสมอวันนี้นะครับสูงมากแต่เรทที่สองตอนนี้ไปสี่บาทแล้วนะครับโดดไปเป็นสี่บาทเลยถือว่าโอ้โหคู่นี้เนี่ยยิงกันเยอะแน่นอนนะครับเมื่อไม่จบเสมอมันก็ต้องมีประตูกันแหละนะครับมีผลแพ้ชนะกันละนะครับทีนี้ก็ จิ้มสกอร์สูงไปด้วยมีประตูแน่นอนนะครับวันนี้นะส่วนหน้าอาร์เซนอลก็เพิ่มตามไปด้วยนะครับจากเดิมนะครับหนึ่งบาทหกสิบห้าตังค์เรทที่สองนะครับ เพิ่มเป็นหนึ่งบาทเจ็ดสิบตังค์ไปแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะ เพิ่มขึ้นไปอีกจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ฟอร์มก็ต่างกันเยอะนะครับฟอร์มต่างกันเยอะมากแต่มันมันต่อน้อยเกินไปมันแค่ราคาครึ่งกับลูกนะครับมีสิทธิ์ที่เป็นพระป่าสูงเหมือนกับคู่เมื่อวานนะครับ ฟูแล่มต่อแค่ราคาปอนะชนะยากมากๆนะครับเกือบจะแพ้ด้วยอย่างที่ลุงวิเคราะห์ไปบอกไปจริงๆนะครับวันนี้นะครับราคาเหมือนกันคล้ายๆกันแต่วันนี้จิ้มสกอร์สูงไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ จิ้มรองทางด้านเจ้าบ้านนะครับเลสเตอร์ซิตี้จอกสยามนะครับที่ราคาหนึ่งลูกก็แล้วกันนะครับตรงนี้นะชอบใจกันสวนเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ ดูสถิติแล้วก็ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่านะครับทั้งคู่เนี่ยเจอมาทั้งหมดนะครับสิบครั้งล่าสุดหรือว่าสิบนัดล่าสุดนะครับก็เป็นเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่ชนะไปทั้งหมดเนี่ยสามครั้งแล้วก็อาร์เซนอลชนะไปทั้งหมดเนี่ย หกครั้งนะครับแล้วก็เสมอกันไปครั้งหนึ่งนะก็ถือว่าฟอร์มโดยรวมเนี่ยนะครับอาร์เซนอลดีกว่าอยู่แล้วล่ะนะครับแต่อย่างที่บอกไปคือราคามันต่อรองมันน้อยเกินไปคิดว่าแพ้วันนี้แพ้ไม่ขาดนะครับหรือนะครับอาจจะมีแต้มในบ้านของตัวเอง มีแต้มใน King Power ก็ได้นะส่วนด้านฟอร์มล่าสุดของด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็ชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองนัดนะครับมีการเสมอกับทรัวในเกมอุ่นเครื่อง ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้นิวคาสเซิล ศูนย์ต่อสาม แล้วก็แพ้ฟูลแลมศูนย์ประตูต่อหนึ่งแล้วเสมอกับไบรตันนะครับสองต่อสองนัดล่าสุดนะครับก็ถล่มนะครับอ่าท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเละเทะตุ้มเป๊ะแบบพลิกความคาดหมายเลยสี่ประตูต่อหนึ่งกันเลยนะครับส่วนหน้าเกมเยือนของด้านอาร์เซนอลกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดนี้นะครับสะดุดบ่อยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเริ่มสะดุดบ่อยแล้วนะห้านัดในพวกเขาชนะไปสามแพ้ไปสองนัดเลยนะครับเป็นการบุกไปชนะนะครับออกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดใน เอฟ เอ คัพนะครับ สามศูนย์ แล้วก็ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ สองศูนย์ แล้วก็แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับใน เอฟ เอ คัพอีกหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็บุกไปแพ้เอเวอร์ตันทีมท้ายตารางอีกนะครับอ่าหนึ่งประตูศูนย์แล้วก็นัดล่าสุดเพิ่งจะปลดล็อกนะครับเกือบเหมือนกันนะนัดนี้เนี่ย แบบหืดขึ้นคอนะครับโดนนำถึงสองครั้งสองคราวนะครับแล้วมาได้นาทีบาททั้งสองลูกเลยนะครับก็บุกไปชนะแอสตันวิลล่านะครับที่วิลล่าปาร์คได้ที่สี่ประตูต่อสองนะครับก็แบบ หืดขึ้นคอนะครับเกือบไปเหมือนกันนะอ่าไปดูตารางคะแนนตอนนี้ก่อนนะครับตารางคะแนนตอนนี้ก็ รู้กันดีนะครับอาร์เซนอลเนี่ยอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับเตะทั้งหมดยี่สิบสามนัดชนะสิบเจ็ดเสมอสามแพ้สามนะครับมีห้าสิบสี่คะแนนนะครับอ่านำห่างซิตี้นะครับสองคะแนนนำห่างยูไนเต็ดอีกห้าคะแนนก็ถือว่า สามทีมนี้นะครับกำลัง ขับเคี่ยวกันแบบน่าสนใจเลยนะครับ ยูไนเต็ดก็ห่างซิตี้เพียงแค่ สามคะแนนเท่านั้นนะครับคือเนี้ยหนึ่ง สอง สามมีลุ้นกันทุกทีมเลยนะครับโดยเฉพาะทีมรักของลุงแมนยูนั่นเองนะ <laughs> ขอพูดถึงหน่อยแล้วกันฟอร์มดีเหลือเกินชั่วโมงนี้นะครับอ่าส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับเตะทั้งหมดยี่สิบสามนัดชนะเจ็ดเสมอสามแพ้ไปสิบสามนัดนะครับมียี่สิบสี่คะแนนนะก็ยังอยู่ในอ่าโซนตกชั้นเหมือนเดิมนะครับใกล้เคียงอยู่กับโซนตกชั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะพวกเขาต้องมีแต้มแหละนะครับเล่นในบ้านของตัวเองนะควรที่จะมีแต้มอย่างยิ่งนะครับมียี่สิบสี่คะแนนนะฮะตาม ห่างโซนตกชั้นแค่สี่คะแนนนะครับห้าคะแนนหกคะแนนเท่านั้นนะครับถือว่าห่างไม่มากวันนี้มีโอกาสได้ลงเล่นก่อนนะครับก็ ยังไงอ่ะคือต้อง หนีได้ นะครับหนีโซนตกชั้นให้ได้เพื่อการอยู่รอดในฤดูกาลต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรียนราคานี้นะครับเชื่อว่าอาร์เซนอล เต็มที่คือเฉือนนะครับเลสเตอร์ซิตี้แพ้ไม่ขาดแน่นอนนะครับวันนี้ลุงยิ้มให้เลือกรองเลือกจิ้มที่ทางด้านเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ไปที่ราคาหนึ่งลูกก็แล้วกันนะครับวันนี้นะชอบจัดขัดสวยเหมือนเดิมนะครับจิ้มไปที่ราคาหนึ่งลูกตรงนี้เลยนะครับใครเห็นตรงกันนะครับว่าวันนี้เลสเตอร์ซิตี้นะครับแพ้ไม่ขาดหรืออาจจะไม่แพ้เลยนะครับก็จิ้มตามลุงไปแล้วกันนะครับเน้นเหมือนเดิมก็คือเน้นที่หน้าบอลนะครับให้รองที่ราคาหนึ่งลูกตรงนี้นะส่วนใครเห็นต่างกันนะครับว่าวันนี้นะครับอาร์เซนอลฟอร์มแชมป์ฟอร์มดุดันนะครับดุดันไม่เกรงใจใครก็ สวนได้เลยนะครับจะต่อที่ครึ่งควบลูกหรือว่าต่อหนึ่งลูกรอเล่นราคาไหนก็ได้แล้วแต่ทุกท่านสะดวกก็แล้วกันนะครับวันนี้เลือกจิ้มกันได้เลยนะครับแต่ลุงยิ้มเองนะครับให้รองทางด้านเลสเตอร์ซิตี้กันเนาะมานับอ่าหน้า YouTube นะครับบวกหกวันดีกว่านะครับบวกหกวันสำหรับหน้าหน้า YouTube นะครับติดต่อกันนะ ส่วนโค้ด วี พี นะครับโค้ด วี พี เนี่ย บวกไปแล้วหกวันติดนะครับ อ่าวันนี้นับบวกเจ็ดกันได้เลยนะสำหรับด้านตัวโค้ด วี พี นะครับใครอยากจะเข้ากลุ่มกับลุงนะครับมานับบวกต่อกันยาวๆนะ แล้วก็มานับบวกกันวันที่ยี่สิบอ่ายี่สิบวันนะเพราะว่ายี่สิบสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบวกไปทั้งหมดสิบเก้าวันแล้วตายเพียงแค่ห้าวันเท่านั้นนะครับส่วนหน้า YouTube ก็ไม่ได้นับเลยแต่ก็ถือว่าบวกเยอะกว่าได้แน่นอนสำหรับหน้า YouTube ทั้งหน้า YouTube ทั้งโค้ด วี พี ช่วงนี้หยุดไม่อยู่แล้วจริงๆนะครับผมนะใครอยากเข้ากลุ่มนะครับอยากจะได้ทีเด็ดเพิ่มเติมก็ add ไลน์ตรงนี้มาแล้วกันนะครับ แอท วาย เอ็ม หก แปด ที่ขึ้นบนหน้าจอตัวใหญ่ๆตรงนี้นะครับเจอกันในกลุ่ม วี พี รับรองว่ามีดีพาบวกทุกท่านแน่นอนนะครับทุกวันยิ่งเดือนนี้บอกเลยว่าโอ้โห happy กันเหลือเกินบวกกันแบบจุกๆบวกกันแบบจุใจเลยนะครับในกลุ่ม วี พี บวกกันแบบยาวๆกันไปนะครับ step เจ็ด step แปด step เก้ายังแตกกันคิดดูแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากเข้ากลุ่ม add ไลน์มาได้เลย แอท วาย เอ็ม หก แปด แปด นะครับผมอ่าโอเคนะครับลุงก็ฝากอีกช่องหนึ่งไว้ด้วยนะครับช่องนี้นะช่องลุงยิ้มจิ้มบอลรองนะเอาขอไปจิ้มบอลเต็งสำรองนะครับ ลุงจะลงในช่องนี้ด้วยนะครับลุงจะลงทั้งสองช่องเลยทั้งช่องบอลเต็งแล้วก็ช่องบอลรองนะอ่าไม่ใช่บอลตอบอลรองช่องบอลเต็งแล้วก็ช่องบอลเต็งสำรองนะครับเออสองช่องเลยนะครับช่องนี้ด้วยนะครับบอลเต็งสำรองแล้วก็ช่องหลักก็คือช่องนี้นะครับไปติดตามได้ทั้งสองช่องเลยนะลุงจะลงทุกวันทั้งสองอ่าทั้งสองช่องนะครับ คลิปเดียวกันนี่แหละแต่ลงทั้งสองช่องเผื่อวันไหนเนี่ยนะครับลุงโดนอีกนะครับโดนลบคลิปหรือโดนกลั่นแกล้งอีกก็ไปดูอีกช่องหนึ่งได้นะครับผมตรงนี้เนาะก็ฝากไปติดตามกันด้วยก็แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคตอนนี้แล้วกันนะครับเหมือนเดิมก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องยิ้มจิ้มบอลเต็งกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนๆของลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งกันนะครับผมขอย้ำนี้แล้วกันนะครับว่าให้รองด้านเลสเตอร์ซิตี้ที่ราคาหนึ่งลูกนะครับตรงนี้ลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ